รับรถจบที่ 3,000 กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขากันว่ารับรถเท่าไหร่ แล้วก็แต่งเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ พี่นายเนี่ยเมตตามากมาจากกาญจนบุรีเลย สวัสดีครับพี่นาย
ครับสวัสดีครับก็
ขออนุญาตสัมภาษณ์ลงเพจหน่อยนะครับพี่
ครับถือว่าไม่เกินคาดนะครับ
<laughs>
สมกับคำเล่าลือ
ครับ
เห็นโฆษณาใน TikTok เนาะ
ครับผม
ก็เห็นพูดกันหลายๆคนว่าเซลแบงค์เนี่ยให้บริการลูกค้าค่อนข้างดี
ครับ ครับ
ผมเองเนี่ยผมอยู่ที่กาญจนบุรีนะ
ครับ
ทำไมไม่ซื้อรถที่กาญหรือไม่ไปซื้อที่กรุงเทพถึงด้านด้นมาซื้อที่อยุธยา
ครับ
นะฮะก็อยากจะลองพิสูจน์ดูแต่ก็ประทับใจนะครับประทับใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ก็อย่างเช่นวันนี้นะครับผมออกรถแค่ 3,000 นะครับเป็นรุ่น
ครับ
Entry แต่เพิ่มเบาะหนังแล้วก็กล้องมองหลังนะครับ
ครับ
ประทับใจมากนะฮะวันนี้
ขอบคุณมากพี่นาย
ถือว่าสุดยอดครับ
อันนี้ระดับผู้จัดการของโรงน้ำตาลกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอบคุณพี่นายมากๆนะครับ ที่มาให้โอกาสผมได้ทำนะครับ ขอให้รถคันนี้ต่อเงินต่อทองนะครับพี่
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ